เออ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เย็ดเฮ้
ไหนอะ ใน power ป่ะตรงไหนมั้งหน่อย
อยู่บ้านเนี่ย นี่
Watch out!
โอเค
อืม
เฮ้ยโอ้โห
Help!
คมเก็บ มุมนั้นมันเล่นพี่ได้เลยนะ จริงด้วย เล่นได้จริงด้วย
พี่ดึงก่อนได้ไหมพี่เบอร์สอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องดึงตายแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ไม่น่าวิ่งขึ้นตรงนั้นเลยลืมไปว่าไม่ใช่ Aftermath แม่งเล่น Aftermath ใหม่
ไปพี่ตามผมมาได้ไหม ผมน
เดี๋ยวผมชุบก่อน มีชุบได้นอกวงแป๊บเดียว
I'm recalling a teammate. Thanks.
ขอบคุณครับ
ตอนนั้นมันมีคุณอะไรนั่น
ตายยังโดมตายยัง
ำตายแล้วตายแล้ว
โอเคพี่จะได้ลงมาเอาของพี่
เอา
มีคุณอะไรตอนนั้น
I got supplies.
ใครยิงอ่ะ โอ้
บอลบอล
เก็บของมันเลย เอาเบอร์สี่หลุดเบอร์สองเห็นซุดผมปะลุงเห็นซุดไหม หรือไม่เห็น
ไม่ได้โหลด
ฮะ
ไม่ได้โหลดไม่ได้โหลด
อ๋อ
จริงมันใส่ไม่ได้นะแต่มันไม่เห็น
ว้ายตายละครับ
หรือว่าผมเห็นคนเดียวหรือเปล่า ชุดที่ไปเก็บจากคนอื่นมา
ใช่ใช่
น่าจะผมเห็นคนเดียว
ใช่ใช่
โดมไปดูในคลิปพี่นะ
อ้าวพี่
พี่
I got supplies.
stream อยู่เหรอ
พี่เห็นจริงๆไม่ได้โม้
เฮ้ย ผมว่าผมตึงเลงให้เก่งขึ้นแล้วน่ะเดี๋ยวแล้วนะ
<laughs> ตั้งนานแล้วว่าตั้งแต่เราสองคนละ <laughs>
ไม่บอกนะ
ตั้งแต่พี่ไปคนเดียวแล้ว
สมดุล สมดุลดี โอ้โห อืมอืม
เฮ้ยมีคนลงข้างหน้า
สัญญาณไม่ค่อยดีเลย
มีคนลงข้างหน้ามีคนลงข้างหน้า โอ้ พอดีเลยอ่ะผู้ดีกับเราเลยอ่ะผู้ดีกับเราถึงวงพอดีเลยบ้านสามแยกบ้านสามแยก แต่ยังไม่เห็นมันเห็นแค่ร่ม โอ้เอาวงหยุดตรงนี้ น่าจะได้อยู่นะ เห็นหน้าได้อยู่ เดี๋ยว ตรงรถโดน
ตัวนี้แหละยิงผมตอนแรกอะ
อ๋อ ตัวเดียวปะไม่น็อกนี่ แต่ว่า
ฟันแมนนะฟันแมนตัวนี้แหละ
ข้างหลัง วันแมนได้ไงเห็นมันกระโดดลงมาน่าจะไม่ใช่วันแมนแล้วมั้ง
ไม่เป็นตายเลย
ก็มันตายตรงนู้นมันตายตรงนู้นแล้วมันเกิดใหม่ไงพี่
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้มันมีอาร์คด้วยอะ
เออว่ะ
ใครมีอาร์คนะ
แต่ไอตัวที่มันตาย
ไอ
ตัวเมื่อกี้ครับ
ตัวนั้นมีอาร์คด้วยใช่ไหม
มีครับมี
ไม่น่าละยิงใครไม่ค่อยโดนเลยไม่มีคลิปตรงเลยฮะ
มันเกี่ยวกับคลิปด้วย
อืม มันดีดนะมันดีดนะจริงๆ
เอาครับ
ถ้าใส่คลิปตรงไอ้นิ่งมากของพี่อ่ะ พี่ชอบ ใส่สามเหลี่ยมแม่งไม่ค่อยนิ่งอ่ะดีด
แล้วเกมก่อนหน้านี้ใส่คลิปอะไรถึงยิงไม่โดนสักตัวเลย
อ๋อไม่ได้ใส่เลย
เอาเหรอ
เออเห็นป้าก่อนหน้านั้น6 คิว6 คิวอ่ะ6 คิวพี่ใส่คลิปตรงนะ ทั้งสองอัน
เอา สุดยอดนะใส่เก็บตรงทองอันนะ
ลง
ได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวหาให้พี่
ลงมา ลงมาเองต้องหาคลิปตรงให้พี่ก่อนอื่นนะ พี่ถึงจะยิงแม่น
ครับครับครับโอ้ย มันจะได้กินไก่ตลอดเลยมั้ยใช่ไหม
ปืนไม่ต้องเอา ปืนไม่ต้องเอา
อืม
อ่ะเก็บตรงให้เลย
<laughs> เอาให้เลยใช่
จะเก็บตรง จะเก็บตรงฟาดเอา
ไหนล่ะไม่เห็นคนเลยฮะ
12ตัว33
Marked a location.
เอาเพื่อนเห็น
อืมเพื่อนจะ
ถามหาแล้วเพื่อนบอกว่าอยู่ตรงนั้นมายิงมันเลยไป
Marked a location.
เอ้า
ไม่มี
ถ้าลมไม่โดนเลยเหรอ
Marked a location.
หลอนมา เดี๋ยวดมดูพี่ด้วยดูพี่ด้วยอย่าให้ใครยิงพี่ได้
เราอยู่ห่างนะเยี่ย
โดนปะ
เมาไปเลยไว้หลดเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่สโมกหน่อยสโมกหน่อย
บอกแล้วว่าเปิด
เดี๋ยวพี่ก็โดนเหมือนกันหน้าหลังเลย
บอกแล้วอย่าเพิ่งเปิด
Help!
บอกแล้วอย่าเพิ่งเปิด
เอา ก็ไอ้นั่นมันวิ่งโลกเกิน ขอบคุณครับ
เรายังไม่รู้มันอยู่ไหน
หิน
เอาแต่ผมไม่เปิดจะไป
หินนี่
รู้ได้ไงว่า
Watch out! Thank you.
หินนี่หิน
ผมน็อก <laughs> สวย
มีอีกมีอีกมีอีก
Help!
เบอร์สี่โดน
Marked a location. Marked a location.
หมด
หมดใช่ไหม เฮ้ยยังมีอีกข้างหลัง
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่นั่นข้างหน้า
Thank you.
อืม
เอาเพื่อนโดนลากตายเลย
Help!
ยัง
อ๋อยังเหรอ
ยัง
ไม่ดาว
เพื่อนอยู่นิ่งๆโอเคสโมกสโมกสโมกอยู่ลูกนึงได้ไหม
ซีซีอะตัวนี้
สโมองหมดแล้วสโมองหมด
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซีซี
สโมองหมด
แป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อนให้แล้ว
Thank you.
เมื่อกี้ตัวที่ยิงเบอร์สี่ตรงไหนนะเหมือนรอยกระสุนขึ้นเฮ้ยเสียงปืนมันไกลมาก
ไหนนะรู้แล้ว
เอาแล้วเข้าไม่ได้แล้วทีเนี้ย มันไปรอในวงแล้ว
ขาดอะไรเหี้ยเอามาทำไม ไม่กระสุนมี11นัด
มันไปหาข้างหน้ามันไปหาข้างหน้าข้างหน้า โดมกับลุงอะ ตรงบ้านตรงบ้านมันไปตรงบ้าน
Help!
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
เล่นก่อนลุงเล่นก่อน
มีกระสุนเทาไหม
เฮ้ยมันมาแล้ว
Marked a location.
เหี้ยไม่มีกระสุนเทาพลาดเลย แม่งไปเอาปืนกระสุนเทามาเฉย บอกแล้วเปิดไม่ดูจุดเลยโดนหลังเข้า
<laughs>
จะเปิดจุดไม่ดูหลังเลยว่าแล้วตายฟรีเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมออกไปกินข้าวก่อนเด้อ